มันขุดแล้วอ่ะ อ่ะระเบิดเฮ้ยเออ
โอ้ อะไร เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่บังก็คือไม่ได้หรอกจริง
โอ้ย อันนี้บัง อันนี้บังนะ
ไม่ได้บังไม่ได้บังเมื่อกี้ไม่ได้บัง
บัง บัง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 
เฮ้ยมีคนเข้ามา
ไม่เป็นไรหรอก
นั่นไงสัตว์สามสามไปเลยดิ
คนละทีม ใช่เหรอ
เหี้ย
สองสองหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งพูดผิดแต่ว่าสามสามทีมอ้าวทำไมแล้วแล้วแล้วมันมันมันมีเตียงนะแล้วแล้วทำไมมันไม่มีคนนะ
อ๋อน่าจะออกมั้ง
มันออกทันเนี่ยมันมันเข้ามาตอนหนึ่งวิอ่ะเอาทันเนี่ย
ช่างมัน เดี๋ยว
เหี้ยเลยเนี่ย
พี่ก็ไปใครจะไปตีแตงมันอ่ะ
ใครก็ได้
พี่เอง
เองเหรอ อ๋อเวียนหัว
ฮะ
อ้าว ที่สถานะเวียนหัว
ไม่เพชรไม่ดับเลยวะ เจ๊เก็บไปอ่ะ
เก็บอะไรมึงเห็นบ้านกูต่อไปยัง
ไม่รู้ดิไม่เห็นบ้านพี่
กูตกเหี้ย
<laughs>
ใช่แหละวะ
เอ๊ะ
ไอเป้มีเพชรเต็มตัวแน่นอนเลย
กูยังไม่มีเอ๊ะ
อ๋อเป้ ไอ้รู้ไหมทำไมเพชรหาย
ทำไมจ๊ะ
เพราะว่าทุกทุกไม่กี่นาทีอ่ะมันจะมันจะดีของที่ drop ไป เพชรก็อาจจะหายไปด้วยมั้ง
เอา โอ้ยน้องฮะ
เป้ มีของเต็มตัวแล้วใช่ไหมสารภาพมา
ไม่มี มีแค่ดาบทองโง่ๆอันนี้
โอ้โห
กับ ดาบทองเลเวลหนึ่ง
โอ้โห ดีเลย บอกเลยว่า
<laughs>
ไม่ใช่ดิบอกเลยว่าไอ้เป้มีของเต็มตัวนะครับท่านผู้ชม
ดูดูได้นะมีอะไรดีบ้างอ่ะ ขยะ ขยะทางนั้น ของโคตรกากไม่มีอะไรดี เต้ของตรงกลางอิ่มยังอะฮะ
โอ้โห
อิ่มยังเราอ่ะ
กูออก กูออกจากบ้านจ้ะกูยังไม่ออกจากบ้านเลย
ของตรงกลางอิ่มยัง
มึงก็อิ่มหรือยังมึงอ่ะ
พี่ยังไม่ได้ไปกลางเลยนะน้องบ่าว
ตอแหลนี่มึงอ่ะมันจะมึงนี่ตอแหลจริงนะ
ดูในตัวได้ครับไม่มีอะไรเลย โอ้พี่บ่าว ทำไมของฟูยังเลย พี่บ่าวทำอะไรนี่ พี่บ่าวทำงานอะไรฮะ
เอ๊ะ
จ๋า
อ้าว
ทำอะไรน้องบ่าว ออกไป อย่ามายุ่งกับกู
เอ๊ะถือเอเอมีเอมีเอมีทองด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่เห็นไอ้ถือทองมาเมื่อกี้
ถือเยอะอย่าอย่าเพิ่งฆ่ากู อาจารย์
ตายเลยเฮีย ตายเลยเฮียเป้
อะไร
มึงตายไหมเนี่ย
ตายดิ กดผิดอ่ะไม่ได้จะหวังไอ้เชนี่อ่ะ
อิ่มยังอะตรงกลางอิ่มยังอะ
อิ่มยังอ่ะ
เองก็อิ่มยังตรงกลางอะ
พี่ พี่อิ่มยัง
ไม่ได้ยังไม่ได้มาเลย
โอ้โห
อะไรวะ
ทำไรอ่ะ
เพิ่งเพิ่งมาเอง
ทำไรอ่ะน้องบ่าว เห็นชิน
โอ้ อ่าเฮียคนให้โดนตัวเองคือโง่นะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเวียนหัวว่ะ ทำไร ทำไร ฮะ
อ้าวไม่เป็นไร
<laughs> เห็นชิน
เฮ้ย เหี้ย
ไปเลยเห็นชิน
จีพีเอสเบสเบสไอ้เหี้ย
เห็นชิน
แปลงร่างยังไงวะกูไม่ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวพี่ไปรอดูในคลิปแล้วกันนะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
แม่จะตีเตียงกูเหรอไอ้สัส ของนี่บวกไปเยอะเลยนะของอ่ะ
ไม่เคยนะไม่เคยนะ
เออเฮีย
<laughs> ไม่เคยครับไม่เคยครับ
ของนี่หมกหมกไปเยอะเลยนะ อะไรกูเล่นกูได้ของใหญ่ดีกว่าวะจะได้รีบๆจบ
โอ้โหอันตรายนั่น
ไม่ไม่ได้ดีกว่าเดี๋ยวของตัวเองหาย เอาไปละ เฮ้ยเป็นปลาดาบได้ป่าวะ
อยากเล่นเลย
ไม่ได้ดีกว่า
ฮะ อีกขวา โอ้ย เจเวอร์ไปไหนวะ
ไอ้เจ๊กูยังไม่ทันได้กินยาเสร็จเลย ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะมึงวางกล่องเหี้ยอะไรเต็มบ้านเลย
ทำอะไรบ้านกูอีกเนี่ยไว ไวนะ
ทำไร
ทำไร ทำอะไรทำอะไรที่มันมีแค่เธอ นอนละเมอนอนละเมอ ใครจะคิดถึงใคร เป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอมาอ้าวโ
อะไรหรอ
อ้ยของกู เดี๋ยวก่อน
อะไรเป้
เหี้ยจริง
มึงนี่มาเที่ยวจริงเลยเป้
ๆฮะ
มึง
ใช่อยู่แล้วน้องฉายาเก่าพี่เอง
เที่ยใช่ไหม
ใช่ แล้วพวกกูโคตรจะแถบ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 
กูไม่ได้เถียงมึงนะไอ้เรื่องมึงเหี้ยอะไรกูไม่เถียงมึงมึงเหี้ยจริง
แถบ โอเคไม่เสียงดีละเดินกินเอานะ มันที่ ที่เองแหละ
เถียงมึงว่ามันไม่แหลกเว้ย
คอมกูดีสุดอะ
ฮะ
ของกูดีสุดเลยกันเถอะวะ
คอมมึงแรงสุดตรงนั้นแล้วอ่ะทั้งกูทั้งเพื่อนกูคอมมึงแรงสุด
เอ้า เตียงแตกว้ายแย่จัง
เอ้า
แย่จัง
เอ้า ทำไมเตียงกูแตกวะ
เออทำไมเตียงพี่แตกนะ แตกได้อย่าง
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
ไม่ผ่าน
มีพี่มีอะไรจะบอกวะเป้
มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน
เฮ้ย
อ่า กูใช้พี่ตูนโชว์ด้วย
เหี้ย
ใช้พี่ตูนโชว์ด้วย อุตส่าห์เตรียมพี่ตูนมาตั้งเยอะค่ะทำไมไม่ได้ใช้เลยครับ
ไอ้ไม่ขี้โกงเลยไม่มียศพี่ตูนอ่ะไม่โคตรขี้โกง
เดี๋ยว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 อยากเก่งก็ทำให้ได้เหมือนพี่ดิน้อง โอเคเอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับ จุ๊บมั่ว พี่เต้ไปคลิปดิ
เฮ้ยโคตรเกเรอ่ะ เฮ้ยออกเกมนะครับเกเรขนาดนี้ออก
โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จ้า
เกเรว่ะ
ขอสักห้าร้อยใจนะ ขอห้าร้อยไลค์นะครับ ไปแล้ว
ไปไปไปป่ะไปไปกับเพื่อนพี่ป่ะ
ไป